POPcast ของเรา
โค้งสุดท้ายผู้ว่ากรุงเทพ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 ไม่มีโอกาสเลือกมาเก้าปีอ่ะทำไมเราถึงไม่ได้เลือกในเก้าปีที่ผ่านมา
โดน delay อ่ะโดนเลื่อนเลื่อนเลื่อนจนจนปัจจุบันเลยอ่ะมันเลยทำให้ส่วนหนึ่งเนี่ยความ fever เนี่ยมากขึ้นกว่าทุกครั้งที่ผ่านมาเวลาพูดถึงเรื่องของความเป็นผู้ว่ากทมเนี่ย
ถึงพ่อเมืองเนี่ย
คิดถึงนักบริหาร
เหมือนผู้ว่ากรุงเทพเนี่ยเอาไว้คานอำนาจกับรัฐบาล
แต่ถ้ามองในลักษณะนั้นอะอำนาจของกรุงเทพกับระดับประเทศอะเท่ากันเลยนะ
คนชอบมองว่ากรุงเทพมันคือประเทศไทย
ประเทศกรุงเทพ
ประเทศเชียงใหม่ ประเทศเพชรบุรี
<laughs> การกระจายความเจริญหรือการกระจายอำนาจของไทยอะมันไม่มากพออะมันกระจุกตัวอยู่ที่กรุงเทพ
สามคนนะบังเอิญมากที่สามคนเนี่ยนอกจากอยู่ต่างประเทศแล้วเนี่ยพื้นเพก่อนจะออกมาจากเมืองไทยเนี่ยอยู่กรุงเทพกันหมดนะถามบิ๊กว่าบิ๊กจะได้เลือกไหม
ไม่ได้เลือก เพราะว่าทะเบียนบ้านอยู่เพชรบุรี
แล้วก็ไม่มีระบบไหนในเมืองไทยเลยที่จะ support ว่าบิ๊กอยู่กรุงเทพมาตั้งนานแล้วก็หมายความว่าคำว่าคนกรุงเทพแสดงว่าคนที่มีสิทธิ์จริงๆอาจจะไม่ถึงครึ่งเป็นต้นเนี่ย
คนที่อยู่ไม่ได้เลือก คนที่มีสิทธิ์เลือกไม่ได้อยู่
รถดับเพลิงอะไรเงี้ยเคยได้ยินเรื่องนี้คดีนี้มาก่อนไหมจำได้ไหมวิธีการหนีคอร์รัปชันก็คือลาออกไปเลยชิงลาออกเลือกตั้งใหม่อะไร
พอเราเข้าไปช่องทางเว็บไซต์อะของเบอร์แปดคุณชัชชาติเนี่ยเขาค่อนข้างได้เปรียบคนอื่นของการเข้าถึงข้อมูลนะค้นหาในหัวข้อที่เราสนใจได้เลยก็แบบเรามีสัตว์เลี้ยงเราก็อยากจะรู้ว่านโยบายเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงเขาอะเป็นยังไงเขาพาหมาไปเดินที่สวนสาธารณะไม่ได้เหรอวะ
อืม
ซึ่งในฐานะคนที่มีสัตว์เลี้ยงอะเราก็ว่ามันเป็นนโยบายที่เข้าท่าสัตว์เลี้ยงเขาก็ควรจะมีคุณภาพชีวิตที่ดีไม่ต่างจากคนเออไอการที่มันมีคนใส่ใจในเรื่องรายละเอียดเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยมันทำให้ดูน่าสนใจคิดว่าสูสีกับชัชชาติอะคือวิโรจน์ก็ตามเขาก็ไม่ได้พูดถึง mention เรื่องสัตว์เลี้ยงเขาอาจจะพูดเรื่องสวนสาธารณะคนที่เขามองเห็นในสิ่งที่เราให้ความสำคัญแม้แต่ในเรื่องเล็กๆน้อยๆก็ตามอะมันเป็นการซื้อใจระดับหนึ่งอะการที่เรากลับไปอยู่กรุงเทพในช่วงแบบแค่แบบหนึ่งถึงสองอาทิตย์อะ เรารู้สึกถึงความลำบากสถานที่ที่เราจะสามารถที่ออกไปใช้เวลาว่างได้ที่ไม่ใช่ในห้างแล้วก็อาจจะเป็นเรื่องอาการคมนาคมอะไรเงี้ยเรื่องรถไฟฟ้ามันควรจะมีบัตรร่วมบัตรเดียวใช้ทุกอย่างเหมือนอย่างที่เมลเบิร์นอย่างเงี้ยก็คืออยู่ซื้อแค่บัตรเดียวแล้วอยู่ก็ใช้ระบบขนส่งสาธารณะได้ทุกอย่าง
ในฐานะคนที่เคยอยู่กรุงเทพ just a dream อ่ะเป็นแค่ความฝันน่ะ
เติมเงินด้วยบัตรใบเดียวอะ มันไม่ได้ส่วนลด มันไม่ได้อะไรเลยอะ
ช่วงหลังๆอ่ะคือใบขับขี่ที่ไทยเราหมดอายุแล้วเราก็จะขับรถไม่ได้เราก็เลยต้องใช้ไอ้พวกระบบขนส่งมวลชนทั้งหลายซึ่งก็คือทางรถไฟฟ้าอะไรใต้ดินเนี่ยซึ่งในแต่ละครั้งที่เราต้องใช้อ่ะเราเดินเข้าเดินออกแล้วก็ต้องไปซื้อตั๋วใหม่ของรถใต้ดินถึงมีตั๋วเดือนก็ตามอยู่ก็ต้องมีตั๋วสองใบแล้วมันก็จะยุ่งยากมากในการที่อยู่จะ manage แทนที่แบบทุกอย่างจะสามารถรวมกันได้แบบเดียวพวก transaction ต่างๆที่มันเกิดขึ้นจากระบบมันค่อนข้าง transparent มันควรจะมีอ่ะหรือเขาไม่อยากได้ transparency วะ
สายหนึ่งที่เป็นสายหลักที่เขามองว่าตัวเองเป็นของ backbone ของระบบเขาไม่ต้องการให้มีบัตรร่วมแล้วเขาไม่ได้ control เงินสดตรงนี้เพราะว่าพอมีบัตรร่วมปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นบริษัทกลางที่ที่เก็บเงินสดเขาอยู่อย่างนี้เขาก็ได้อยู่แล้วนี่หว่าคือเขาไม่ได้คิดในเชิงประชาชนด้วยซ้ำต้องมีใครบังคับอะเพราะว่ามีคนไปดันเซ็นสัญญาแล้วคือผู้ว่าคนก่อนให้เขาได้เปรียบไปเรียบร้อยแล้วแต่คนไทยเหมือนมีกรรมอะอะไรอย่างเงี้ย
เอ๊ยไม่ใช่คนไทย คนกรุงเทพ พอมีลูกก็คงอยากได้พื้นที่สาธารณะสำหรับเด็ก
เพราะเด็กมันต้องวิ่งเล่นแล้วมันต้องการมันต้องการพื้นที่สีเขียว
อยากได้เมืองที่เราสามารถเดินจูงลูกตั้งแต่คอนโอะไปจนถึงสวนสาธารณะได้ เดินจูงแบบได้ตลอดทางอะ มาอุ้มหรือมาระวังรถปลอดภัย ชัชชาติไง
เฮ้ยเขามีคนนึงเขาพูดอยู่ใช่
เขาบอกเขาอยากทำเมือง เมืองคนเดินไง
ที่น่าอยู่สำหรับทุกคน
ที่ดูเนี่ยมีอยู่ สองร้อยสิบสาม โครงการอะ มันก็ต้องมีเข้ามาบ้างแหละ
เขาแบบหาข้อมูลมาสองปีแล้ว เขาค่อนข้างจะ inclusive เมืองที่น่าอยู่สำหรับทุกคนอ่ะมันก็ไม่แปลกหรอกที่นโยบายมันจะออกมาตั้งแบบเป็นร้อยโครงการอ่ะ
ของคนอื่นเองก็อาจจะมีระบุเรื่องพวกนี้ด้วย ด้วยความที่นโยบายของชัชชาติเขาหาดูง่าย อ่า ไม่ได้พูดว่าคนอื่นไม่มีนโยบายนี้
คนที่น่าจะมาสูสีสำหรับคนรุ่นใหม่อ่ะคือวิโรจน์ถูกปะในวิธี search เดียวกันเลยตอนเราหาชัชชาติแบบชัชชาตินโยบาย ทุกอย่างที่มันขึ้นมาในแบบผล search ของเขาอ่ะมันเป็นแบบตามแบบเพจไอ้ตามตามเว็บข่าว ถ้าเกิดเกิดการอัปเดตอ่ะเราก็ไม่รู้ว่าอันไหนมันอัปเดตที่สุด catch up แบบข้อมูลไปเรื่อยๆได้แต่พูดในสื่อที่เป็นมัลติมีเดียได้ดีขนาดไหนก็ตามแต่ว่าสำหรับคนอ่ะที่ไม่มีเวลามานั่งเปิดทีวีหรือมานั่งดูมัลติมีเดียหรือช่อง YouTube หรืออะไรเงี้ยเราไม่สามารถเข้าถึงข้อมูลที่อัปเดตได้ของผู้ลงสมัครคนอื่นๆ
ถ้าให้เรามองว่าเป็นการนำเสนอข้อมูลเนอะ ว่าก็นี่ไง ชัชชาติทำให้ดูแล้วว่าเราจะหาข้อมูลราชการอะไรสักอย่างอ่ะ มันกลายเป็นว่าเราเสิร์ชไม่รู้ว่าเราต้องไปดูที่ไหนอ่ะ บางทีเราไปดูในของราชการมันก็ไม่อัปเดต ก็เลยคิดว่าถ้าเกิดมันเป็นหน่วยงานที่แบบเป็นกรุงเทพคุมเนี่ย
ใช่
เขาอาจจะแบบสามารถทำอะไรกับมันได้ไหม เอา
เนี่ยแต่วิโรจน์อะตอนดีเบตดีกว่านะ
คือเราก็รู้สึกว่าเขาเป็นนักปราศัยที่ดี เวลาเราฟังมันก็จริงนะ คือถ้าเกิดทำได้ตามที่เขาบอกแม่งมันก็ดี ตอนเนี้ยคนทั่วไปมันโดนเอาเปรียบอะไรอยู่ เหมือนมันทำให้มันเท่าเทียมกันได้อะ ตัวกรุงเทพอะได้ผลประโยชน์กลับคืนมา แล้วผลประโยชน์เหล่านี้มันก็จะส่งผลกับคนกรุงเทพที่เป็นคนทั่วไปด้วย
เขาบอกว่าร้านสะดวกซื้อเนี่ยเสียค่าขยะเนี่ย
อืมๆ ใช่ เดือนละ ร้อยยี่สิบ
เสียเดือนร้อยยี่สิบเนี่ยตกใจตกใจว่าถือว่าเขาใช้อะไรที่มันคุ้มค่ามากมันมีการ underpaid อ่ะมันจ่ายต่ำกว่าที่ควรจะเป็นอ่ะ
เขาพูดรวมไปถึงแบบพวกห้างสรรพสินค้า เขาก็บอกแหละว่าเนี่ยห้างอ่ะจ่ายในเรทแค่นี้ แต่รู้ไหมว่าแบบต้องเอารถไปขนขยะให้เขาเนี่ยแบบสี่คัน ห้าคัน เขาก็บอกว่าเออตรงส่วนเนี้ยมันควรจะต้องมีการปรับปรุงแก้ไข ลองดูอ่ะถ้าเกิดต้นทุนในการเก็บขยะมันน้อยขนาดนั้นน่ะ
แคนดิเดตที่มาจากสจลลาดกระบังมั้งเหรอ
ใครอะ
ถ้า ถ้ามองแบบทั่วๆไปมองแบบผ่านๆนะนะ เราก็รู้สึกว่าเออเขาเป็นคนพูดดีนะ หมายถึงว่าพูดแบบมีหลักการกล้อง ซี ซี ที วี Wi-Fi เนี่ยก็ให้แบบมันมีกล้อง ซี ซี ที วี Wi-Fi หรือมีอะไรส่งข้อมูลอะไรนู่นนี่นี่นั่นใช่ไหม เขาก็บอกแล้วแหละว่าพอมันใช้ Wi-Fi สัญญาณมันก็ไม่ได้เสถียรอะไรขนาดนั้น กรุงเทพเองมันก็มีสายไฟเบอร์หรือสายเคเบิลอะไรที่แบบต่อเข้ากับกล้อง เราก็พูดในแง่ว่าถ้าฟังผ่านๆเว้ย เออมันก็ดูฟังโอเคนี่หว่าอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเราไปเจาะลึกอะเราก็รู้สึกเออเหี้ยมันไม่ไหวว่ะอันนี้มันไม่ได้
เออ ไม่มี bias แล้วก็ไม่ fact check ระหว่างที่เขาพูดแต่ถ้าฟังเขาพูดไปเรื่อยๆแบบต่อไปมันจะเอาแอปอะไรออกมาเพิ่มอีกวะบางทีการที่ทำให้มัน simple ที่สุดอาจจะเป็นทางออกที่ดีกว่าก็ได้คือมันไม่มันไม่มี
อืม
solution อะไรที่ดีที่สุดสำหรับทุกคนอะ
แต่สุดท้ายคนกรุงเทพก็ไม่ได้เลือกที่นโยบายอะ เกิดเราบอกว่าเลือกที่นโยบายก่อนหน้านี้คือเลือกประชาธิปัตย์มาตลอดใช่ป่ะ
คืออืม เออ
แล้วเขาก็ไม่ได้แก้ปัญหาตามนโยบายนั้นน่ะ คนกรุงเทพก็ยังเลือกมาคนเดิมมาเพื่อแก้ปัญหานโยบายเดิมๆอะไรเงี้ย
รอบหม่อมเอ๋อเนี่ยมันมีกระแสความกลัว ไอ้สิ่งที่ชูเนี่ยไม่ใช่นโยบายแต่กลายเป็นชูความกลัว แท็กติกเนี้ยล่าสุดเซอร์ไพรส์มากล่าสุดก็ยังเห็นเขาชูว่าไม่เลือกเขาเรามาแน่
ให้ดูไปจนถึงวันที่ใกล้ๆ แล้วดูว่าใน ใน สี่ห้า คนเนี่ย ใครมีคะแนนนำไปทุ่มเลือกคนนี้
ถ้ามันจะมีใครคนหนึ่งเด่นใครคนหนึ่งในกลุ่มที่บอกว่า สี่ห้า คนของของไทยโพสต์เนี่ย
อย่าลืมว่าไอ้ที่สิ่งที่เขาเรียกอุบัติเหตุทางการเมืองอ่ะ มันจะมาสัปดาห์สุดท้ายไง อ่ะ ไอ้ ไอ้ช่วงหนึ่ง หนึ่งวีคเนี่ยแม่งชอบ ชอบมีอุบัติเหตุอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ
ถ้าฝ่ายประชาธิปไตยชนะแล้วคะแนนฝ่ายประชาธิปไตยมันเยอะกว่าฝ่ายอนุรักษ์มันก็สะท้อนอะไรบางอย่างอยู่นะ
การเอาคืนหรือว่าการแสดงให้เห็นว่าอันเนี้ยถ้าเกิดคุณไม่ใส่ใจอ่ะ เราพูดตรงๆเลยนะ เราเชียร์ชัชชาติมาตลอด สองปีเขาก็ทำมาตลอดอ่ะ เขาก็ทำมาเรื่อยๆ คือเขาก็หาเสียงของเขามาตลอด สองปีอ่ะ ลงพื้นที่มีนโยบายทำเว็บไซต์ทำอะไรเงี้ย เขาก็ทำมาตลอด
รจนาป่ะหรือรตอนแรกอะแว็บแรกเลยความรู้สึก impression แรกที่เราเห็นเขาอะว่าเขาแบบถูกจัดอยู่ในกลุ่มตัวที่น่ากลุ่มคนที่น่าสนใจในการเลือกตั้งผู้ว่า เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันมี diversity อะในเรื่องของ gender อะเป็นผู้หญิงคนเดียวในแปดคนทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเขาคือใครทำไมเขาถึงกล้าแล้วทำไมเขาถึงแบบเป็นคนที่แบบถูกจับตามอง
เออ
แต่ทันทีที่ได้ยินเขาเอ่ยปากพูดเท่านั้นแหละ
ฝันสลายเลย
คือแบบ ฝันสลายอะ
อย่างน้อยๆคือพูดอะไรที่มันน่าสนใจน่าจะ support อยู่
คือเราพร้อมที่จะฟังเขาอยู่แล้วเพราะเรามี first impression ที่ดีกับเขา
คนกรุงเทพนะครับที่มีสิทธิ์เลือกตั้งก็พวกเราสามคนรอดูอยู่ว่าเกิดอะไรขึ้นในการเมืองไทยใน landscape ที่มันจะเปลี่ยนไปหรือเปล่านะฮะเลือกตั้งมายอมรับว่าถ้าเกิดอัศวินได้ปุ๊บผมหน้าหงายนะ
ถ้าอัศวินได้แสดงว่าเขาทำผลงานไว้ดี
<laughs>